วันเนี้ย ดีใจมาก เลื่อนผ่านไปเจอเฟซของรุ่นพี่ที่แบบ ไม่ได้เจอกันนานมากเคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะคะพี่ได้ลอตเตอรี่มา4ใบ แล้วก็ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่2ใบนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้อยู่กันที่สวนหย่อมบนดาดฟ้าอีกเช่นเคยนะคะบรรยากาศดีมากนะทุกคนแต่แอบร้อนนะคะ ได้ก๋วยจั๊บนะทุกคน ก๋วยจั๊บสั่งมานะคะทุกคนสั่งมาเนาะเราไม่ทำกับข้าวนะคะเมื่อกี้หมวยเพิ่งจัดของให้ลูกค้าเสร็จเนาะลูกค้าเหมาเสื้อไป100ตัวแล้วก็มีปลีกอีก9ตัวนะคะ ก็จัดของอยู่ทำคนเดียวนะ ก็ก๋วยจั๊บเราสั่งมาเนาะเขาก็ใส่เลือดค่ะทุกคนมีเลือดมีไข่ไก่ต้มแล้วก็มี ตีนไก่มีหมูเด้งแล้วก็หมูยอนะคะ จะไม่เหมือนอุบลบ้านเรานะอยู่พี่บูลบ้านหมวยเขาจะใส่ยอดคะน้าแล้วก็มันจะเป็นพริกสีส้มๆอ่ะทุกคนเป็นน้ำๆอ่ะเขาเรียกว่าพริกหน้านะคะ ที่มันใส่แบบกากหมูเจียวด้วยอ่ะอร่อยมากนะว่าจะให้แม่ส่งมาให้กินอยู่แล้วก็ทำกินเอง ผักแก้มไม่มีอะไรนะทุกคนอันนี้เอามาประดับแรดิสแล้วก็มะระขี้นกเหลือลูกหนึ่ง อันนี้ผักอีเลิศไม่ได้กินกับก๋วยจั๊บนะเอามาวางให้มันดูแบบดูเต็มจอดูสวยงามเนาะ มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าหมวยปรุงไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ใส่พริกที่ร้านให้มานะน้ำส้มแล้วก็น้ำตาล ชิมอีกก่อนนิดนึง ยังควันขึ้นอยู่เลยทุกคนเห็นไหม ควันยังขึ้นอยู่เลย ที่นี่เขาจะใส่แบบ ก๋วยจั๊บเขาจะใส่ถั่วงอกนะทุกคนหมวยมาอยู่ตอนแรกหมวยก็ไม่รู้นะคะก็ตามนี้เลยนะก๋วยจั๊บใส่ถั่วงอกนะคะที่สุรินทร์ แต่ก็จะมีบางร้านที่เขาใส่ผักคะน้าอยู่เป็นสูตรแบบอุบล แต่เขาไม่ได้เข้าไลน์แมนไงเราสั่งแบบผ่านไลน์แมน ร้านนี้หมวยก็กินประจำอยู่ ใกล้บ้านด้วย เห็นมีน้องๆ FC มาถามว่าพี่หมวย กับข้าวที่กิน ทำไมไม่ทำเองได้ทำไหมหรือว่าสั่งตลอด คือมันมีอันที่สั่งกับไม่สั่งเนาะ ถ้าว่างก็ทำถ้าไม่ว่างก็สั่งกินแบบนี้สะดวกดีบางทีเหนื่อยๆเราอยากกินเลยอ่ะทุกคน ไม่ต้องมานั่งทำแล้วหมวยอยู่คนเดียวด้วยถ้าทำมันก็จะเหมือนเยอะเพราะว่าซื้อของมาทำอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะกินคนเดียวไม่หมดก็ทิ้ง เพราะว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแบบ คือถ้าเรากินอย่างนึงคาบหนึ่งแล้วอะเราจะไม่กินซ้ำนะเราจะไม่อยากกินนะคะ ก็ เอาเป็นว่าตามสะดวกใครสะดวกมันเนาะ แล้วแต่ไผสะดวกนะคะตามนั้นเนาะเฮาสะดวกแบบสั่งกินเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานมาเฮาเมื่อยเฮาก็อยากกินเลยนะคะ ไม่ได้ดราม่าใดๆเด้ออธิบายให้ฟังว่าแบบขายของมาแล้วคือแบบ อยากกินเลยอ่ะทุกคนแล้วมันคนเดียวอ่ะก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยกว่าจะซื้อผักชีเนาะ10 บาท เลือดอีกก้อนละ12 บาทหมูเด้งอีก ไข่มันมากกว่า50 บาทอีกนะ แต่ก๋วยจั๊บเนี่ย60 บาท มีเรื่องขำจะบอกว่าหมวยแอบมาทำคลิปตอนประมาณบ่าย 3แล้วแต่ ด้วยความที่ว่าเราไม่เคยอัดคลิปตอนบ่ายๆอ่ะ บ่ายๆหมายถึงว่าบ่ายอ่อนๆนะทุกคนแล้วมันย้อนแสงพอเอามาดูแล้วมันมืดลงไม่ได้นะคะก็เลยต้องมากินอีกรอบนึงนะ เสียใจมาก พูดเยอะหน่อยนะคะวันนี้นิดนึง เหนื่อยอยากบ่นนะไม่มีใครฟัง มาบ่นให้ FC นี่แหละฟัง นะคะ อร่อยเวอร์วังอลังการ วันเนี้ย ดีใจมาก เลื่อนผ่านไปเจอเฟซของรุ่นพี่ที่แบบ ไม่ได้เจอกันนานมากเคยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะคะพี่ผู้หญิงนี่แหละ แล้วทีเนี้ยแกขายลอตเตอรี่แล้วแกมาโพสต์ว่า จะออกแล้วนะเหลือแค่นี้มันก็เลยไปได้ลอตเตอรี่มา4 ใบ แล้วก็ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่2 ใบนะทุกคน เป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิต คือดีใจมาก ได้เลขท้าย2 ตัว แล้ววันนี้ลูกค้าก็มาเหมาผ้าไปอีกร้อยกว่าตัวเนาะดีใจ เดี๋ยวกินเสร็จมันก็จะไปขายอีกรอบหนึ่ง ไปไลฟ์ขายในกลุ่ม กินร้อนๆสบายท้องมากเลย กินชิวๆเนาะวันนี้ ไปขายของต่อ <coughs> เดี๋ยวลองชุดให้ลูกค้าดูแล้ว เดี๋ยวพุงมันออกใหญ่นะ แต่ปกติก็มีพุงใหญ่อยู่แล้ว เหงื่อออกเต็มเลย เดี๋ยวก็ทิ้งถ้าไม่กิน เดี๋ยวจะได้ทิ้งเสียดาย เม็ดมันแก่แซ่บพูดถึงก๋วยจั๊บเนาะ ถ้าอยู่พิบูลบ้านหมวยน่ะ อยู่ที่อุบลน่ะ บ้านอาม่า เขาจะมีเส้น เขาเอิ้นว่าเส้นเฮ็ดเองนำ มันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นหั่นเอาอะทุกคน ใหญ่ๆหน่อยนิดนึงอะ อร่อยมาก ชอบสั่งกินอะ เส้นเฮ็ดเองแซ่บ มันจะมีร้านหนึ่งร้านประจำอยู่ อยู่ข้างไปรษณีย์พิบูล อร่อยมาก ใครอยู่แถวนั้นใกล้ๆก็ลองไปตำดูนะ มีร้านเดียวแหละคนพิบูลน่าจะรู้จักถ้าหมวยกินไม่เยอะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคน เอาแค่อิ่มเนาะ เพราะว่าเราจะไปขายของต่อหมูเด้ง ตีนไก่เปื่อยมากทุกคน กินง่ายมาก แซ่บ เอาล่ะค่ะทุกคน กลัวเบื่อกันด้วย แล้วก็หมวยก็อิ่มแล้วด้วยเนาะ จะรีบไปขายของนะ ช่วงกำลังขายดีมันก็แบบ มันก็จะฮึดแบบนี้แหละ มันก็จะเหมือนขยันอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะค่ะทุกคน ถ้าหมวยพูดเยอะคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย